สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับ Archi เนี่ยก็จะพาทุกคนไปรับชม Sky Children of the Light จะเป็นยังไงก็เชิญรับชมกันได้เลยครับ เย้ let's go <laughs> ต้องมีเสียงหัวเราะด้วยเนาะ <laughs> ไปชมกันฮะ มาเริ่มกันเลยดีกว่า let's go let's go แบบใด ไม่อ่านได้ไหม ได้ ถ้าเกิดว่ามีเนื้อเรื่องเนี่ย Are you new to Sky ใช่แล้ว ถ้ามีเนื้อเรื่องเนี่ย อาจจะต้องแบบขออนุญาตพึ่งพาเทคโนโลยีนะฮะอันนี้นะ ว้าว Sky Children of the Light มา ทุกคนเราควบคุมได้ เราคุมมันได้ทุกคน เอ้ยกระเบน ว้าว ตอนแรกเนี่ยผมกะว่าจะให้ทุกคน ฟังเสียงเพลง แต่ว่า เกิดความประทับใจใหม่ ไหนลอง อุ้ย โดนฝาดเปรี้ยงหรือเปล่า โอ้ย เหมือนจะเครื่องจะจอดปะอันนี้ เหมือนจะเป็นดาวตกปะ แบบนี้ <laughs> แต่ว่าเราก็ยังควบคุมได้นะอันนี้นะ Hero Landing Fear not, you will defeat of the darkness นะ อย่ากลัวที่จะเผชิญหน้ากับความมืด แล้วก็ เมาส์ or drag tap pad allow เราสามารถที่จะใช้ลูกศร เอ๊ะ เหมือนให้ไปตรงนั้นปะ สามารถใช้เมาส์เนี่ยในการ rotate ได้ แล้วก็ ลูกศร ซ้ายขวาในการ rotate ด้วยเหมือนกัน มา WASD to run space bar to jump โอเค investigate ก็คือ F let's go ใครอะ เอาให้เรานี่ อ่ะ กดไม่โดนนะ เกิดอะไรขึ้นอ่ะ ยังไม่เห็นเลย อุ้ย อ๋อ เราจุดไฟได้ เรามีไฟในตัวนะ นี่นะทุกคนนะ <laughs> เรามีไฟในตัว แล้วยังไง ของพวกเราหายไปนานแล้ว อ๋อ ก็คือไฟของคนนี้หายไปนานแล้ว หมดไฟนะ นี้เบิร์นเอาท์ ไม่มีแล้วซึ่งไฟ โอ๊ย แสบตาเวอร์ จุดประกายไฟให้กับตัวคุณ กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง สนใจรับไหม เทียนเล่มนี้ เอาไปไหม จะได้เหรอ ไม่เกรงใจแล้วนะ เอาไปไหมล่ะสัว ก็คือ when you lost ให้กด Q to call your light will ไหนลองกด อ๋อ ถ้าเรากด Q เนี่ย ก็จะเป็นการแบบ อ๋อ โอเค สื่อสารด้วยเสียงนะ ชึบ ยังไงต่อ มีการจูงไม้จูงมือกัน พาไป ในสถานที่ที่เรียกว่าหมู่บ้าน ต้องจุดไฟให้ด้วย เหมือนหมู่บ้านนี้จะเป็นหมู่บ้านที่เบิร์นเอานะ ต้องการไฟนะ ต้องการ passion นะ อันนี้นะ โอ้ อ้าว ทุกคนฟังเสียง ทุกคนฟังเสียง เชื่อว่ามันน่าจะต้องมีเพลง ไม่นะ หมู่บ้าน ทำไมเป็นแบบนี้ล่ะ Hidden Level lost to time นะ ก็คือ F investigate ทำอย่างสูง ให้ค่อยทำอย่าง แล้วเราต้องทำอะไรอ่ะ Q to info เหรอ อ่ะ ไหนลองกดสิ ก็คือแสงสุดท้าย ในที่แห่งนั้นกำลังจะดับสูญ ไปกัน When you lost press Q to call your light ไหนดูสิ ก็คือต้องไปตรงนั้น อย่าบอกนะว่าเราเจอ อันนี้เป็นอีกคนนึงปะ นี่ไง อ่ะ ให้ไฟ โอ๊ย โอ๊ย อะไร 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 ทำไมขึ้นน่ะ อ๋อ เอาไฟจี จี นี่แหละจี <laughs> แล้วก็เติมไฟให้กับคุณคนนี้ และคุณคือใคร อุ้ย มหัศจรรย์ เขาเป็นคนในครอบครัวกันแน่เลย ขอบคุณท่าน ที่ช่วยน้องข้าไว้ แล้วไงต่อ อ๋อ ก็คือเรียกให้เราเข้ามา <coughs> ก็คือเป็นการแบบ ให้เรามาช่วยอาณาจักรของเขานี่เอง เพราะว่าอาณาจักรของเราเนี่ย ถูกปกคลุมไปด้วยพืชปริศนา ขออนุญาตไฟ โอ้ยบัง จีเข้าไป หายไป หายไปซะ นี่ล่ะ ไม่ประเด็นคือพวกเธอไม่มีไฟเหรอ พวกเธอเอาไฟไหมเราจะได้ช่วยกัน มาแล้ว ดีใจมากๆเลย ที่มันกลับมาใช้ได้ และนี่ก็คือเก้าอี้มหัศจรรย์ เธอไม่ใช่ เป็นเก้าอี้แหละ <laughs> คุณสามารถที่จะแต่งทรงผมได้จากที่นี่ ไม่ว่าจะเป็นแบบนี้ คุณลูกค้าชอบไหมจ๊ะ ก็คือมันจะหมุนให้เองนะ ไม่ต้องโรเตท หรือคุณต้องการทรงผมแบบนี้ เราก็สามารถทำให้คุณได้ อ๋อ เป็นร้านช่างตัดเสื้อ <laughs> ร้านช่างตัดเสื้อ พูดดีๆ เอ้ย แบบนี้ก็น่ารักนะ นี่ไงฮาโลวีน อุ้ย ธีมฮาโลวีน เราเอาเป็นแบบนี้ดีกว่า แล้วก็ spacebar เพื่อเลือกนะ แล้วเราก็ เอ๊ะ เหมือนจะเป็น limited ปะอันนี้ Available in shop or menu นะ Version 1 เป็นของ limited ใช้ไม่ได้ ไม่ให้ใช้หรอก เสียใจก็คงได้ใช้แต่อันนี้ งั้นเดี๋ยวเราค่อยแบบสลับสับเปลี่ยนกันแล้วกัน ก็ มาเป็นอันนี้ก่อนนั้นอะ ชึบ เลือก available โอเค แล้วก็ ESC ออกมา เป็นยังไงบ้าง แล้วนายไม่ตัดผมด้วยเหรอ ไหนแท็กกันหน่อย เย้ วู้ เท่ไปเลย เราไปไหนต่อ move around นี่นะ ทางนี้นะ ก็คือโต๊ะที่พวกเราเคยอยู่ยังไงล่ะ มาซี่ มาซี่ โอเค ได้ ไปไปไป และนี่นะ คือหมู่บ้านของเรา แล้วมีไฟอย่าง เมื่อกี้เห็นไฟรอบๆแล้วนะ นี่มานั่งตรงนี้นะ เมื่อก่อนอะ ตรงนี้เคยแบบมีคนเยอะกว่านี้น่ะ ก็คือต้องทำอะไรต่อ สถานที่แห่งนี้น่ะ มันเคยปกคลุมไปด้วยผู้คนที่มากมายกว่านี้ แต่ว่าตอนนี้น่ะ มันกลับ <laughs> คนอื่นๆ ก็รอเราอยู่เหมือนกันนะเด็กน้อย การเดินทางครั้งนี้น่ะ เราจะต้องเป็นคนที่คอยแบ่งปันซึ่งกันและกัน เปรียบเสมือนกับเจ้าปลากระเบนที่อยู่กันเป็นกลุ่มในตอนนั้น ไปทุกคน It's time to นะ to let go นะ และนี่ก็คือสัญลักษณ์ของหมู่บ้านเรา ปลากระเบน แต่ตอนนี้ มันไม่อยู่แล้ว แต่ดูนั่นสิ นายเห็นอะไรไหม นั่นน่ะ คือเทียนยังไงล่ะ เทียนที่จะทำให้ หมู่บ้านของเรากลับมามีชีวิตอีกครั้ง ยังไงสิ แค่เราต้องจุดไฟตรงนี้ โอ้ย เทียนกลับมาแล้ว เราจะได้มีแบบพื้นที่ในการ เอ๊ะ เอาไม่ใช่ต้องทำ3อันก่อนเหรอคุณพี่ นี่ไง นี่ไงล่ะ แล้วไงต่อ แล้วก็นี่กลับมา โอ้ทำทีละอันเนาะแบบนี้ ฮึบ เย่ ได้อีกอันหนึ่งแล้ว พวกเราทำได้ ไปกัน อันสุดท้าย พร้อมนะ ฮึบ ดูสิ เพียงเท่านี้ สัตว์ผู้พิทักษ์ประจำหมู่บ้านของเรา จะต้องเห็นถึงความพยายาม และแสงสว่างจะกลับมาอีกครั้ง ให้นายเห็นไหม ระฆัง ได้ดังขึ้นและสิ่งมีชีวิตก็ออกมาอีกครั้ง เห็นนกฝูงนั้นไหม เห็นสิ่งมีชีวิตรอบๆนั้นไหม ดอกไม้ที่กำลังเบ่งบาน เห็นมันหรือเปล่า มันกลับมาอีกครั้ง นี่สินะ ขอบคุณนายมากๆเลยนะ ที่นำทุกสิ่งทุกอย่างกลับมาอีกครั้ง แต่เหมือนคนจะยังไม่มานะ หมู่บ้าน ตอนนี้เราอยู่ที่หมู่บ้านนะนี่นะ Aviary หมู่นะ <laughs> Aviary หมู่บ้าน Aviary โอเค และการผจญภัยของเด็กน้อยที่ไม่รู้จักชื่อ และสายของเขาจะเป็นยังไงก็อย่าลืมติดตามกันต่อไปนะฮะสำหรับวันนี้ Sky Children of the Light episode 1ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ แต่เพลงดีจริงๆนะ อันนี้นะ บ๊ายบาย อ๋อ ก่อนอื่นเลยเนี่ย มันถ่ายรูปได้ ขอดู กราฟิกก่อน SPA resolution Fade back แล้วก็มีอะไรอีก ควาย อันนี้ Link account set process นู่นนี่นั่น อัปเดต Shop Audio Controller Social ไม่มีอะไร โอเค ประมาณนี้ แล้วกลับมาพบกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย <laughs> ขนาดจะไปแล้วก็ยังไม่ไปจริงเนาะ สู